หมายเลขเตียงจำได้บ่
ฮะ
หมายเลขเตียง I ก็ ไอ ซี ยู เนาะก็ ไอ ซี ศูนย์เนี่ย
<laughs> ไอซีศูนย์นั่นว่าบอกไปตัวดีตัวเดียนหลายผู้หาเลขที่บอกหาแตะเลขครับพี่น้องเอ้ย
เอากระเป๋าหาเลขเนาะเฮียรัฐเนาะ
ก็ว่าเลข
นี่
เออ
บอกหาเลข
เอาครับพอรัฐครับ
สวัสดีครับ
คร
สวัสัดีครับ
ผม
บสวัสดีครับ
โอ้บ่ได้พ่อ
ได้ยินข่าวว่า
โดนนาน
ตายแล้วฟื้นมาติ
อ่า
ตายแล้วฟื้น
ตายไปจากเมื่อแล้วครับครับ
สองอาทิตย์
ปืด
สองอาทิตย์
อ่า
ใส่ออกซิเจนไว้ติหรือจังใด
ใส่ออกซิเจนจักสายหยังต่อสายหยังเหรอ
อ่า
แง่หูดังแง่ท้องแง่
อืม
ทั้งสายน้ำเกลือทั้งสายอาหารโอ้ยเนี่ยเป็นดอก
อืม
สองอาทิตย์ค่อยขึ้น
อืม
อืม
ไฟฟ้ากระตุกสองเทียไฟฟื้น
อืม หัวใจหยุดเต้น
ตายแล้วฟื้นมาติพ่อใหญ่รัฐ
เขา ประกันสังคมก็แห่งญาติตายก็ญาติจ่ายเงินนะ
อืม
อืม
<laughs>
ตอน
ได้
ตอนว่าบ่รู้สึกตัวสองอาทิตย์นี่มีฝันมีหยังบ่ใน
โอ้ยฝันเรื่อยเปื่อย
ตอนนั้น
อืม
แต่ห่วงหลายก็ฝันหลาย
อืม
อืม
ห่วงอันนั้นห่วงงานห่วงลูกห่วงเต้า
อืม
ในสองอาทิตย์น่ะ
อืม
ฟื้นฟื้นมาฮู้บ่ว่าเจ้าของบ่รู้สึกตัวสองอาทิตย์นี่บ่ฮู้เลยบ่ฮู้เวลาเวลาเลย
ฮู้ ฮู้แต่พยาบาลบอกล่ะ
อืมพยาบาลบอกให้ฟัง
พยาบาลไอ้ของประกันสังคมมันนั่งเฝ้าอยู่
อืมโอ้แต่ฮู้เด้ว่าพญรัตนี่เคยตายแล้วฟื้นฟื้นมาคืนดีเบิดแล้ว
ยังว่าฟื้นถ้าข้างขวาข้างซ้ายตายคือเก่า
ฟื้นบ่เบิดตัวนี่
<laughs> เพิ่นว่าเบิด
ข้างซ้าย
ฟื้นแต่ข้างขวาข้างซ้ายยังตายอยู่
ข้างซ้ายนี่ทั้งแขนทั้งขายังตายอยู่
อืม
ยังไปใส่กระลากไป
เอาข้างขวาลากข้างซ้ายไป
<laughs> เออย่างได้ขาเดียว
ยังได้ขาเดียวอืม
ระหว่างช่วงหลับไปนี่พ่อใหญ่ได้ฝันว่าได้นิมิตได้ฝันไปได้จังจังคนที่คนตายแล้วฟื้นนี่เพิ่นว่า
แม่น
ไปไสไปนรกไปสวรรค์ไปจังซี่บ่
ฝันว่าไป อิหยังแหม เป็นแบบนั้นบ่
บ่อันนี้
อ๋อ
อืม
ฝันไปนี่จะไปหน้างานทำงาน
อืม
พุ่นดึงสายไฟอยู่ใต้ทะเลพุ่น
อืม
โอ้
ดันก็จะขึ้นได้ปองสั่น
อืม
อืม
ทันดันขึ้นมาได้ก็คือสิ
ก็
เออ
มองเท่งอะเนาะ
คันดันขึ้นบ่ได้ก็
ก็ดันตามท่อขึ้นมาก็
<laughs> เออ
ก็รอดนี่แหละรู้สึกตัวนั่นแหละ
อืม
อืม
เอา
หูบ่
อัน
เสียงที่ผมนอน
ครับ
บ่แล้ว
เอ้า
โอ้อยู่ ไอซี ยู เนาะ
นั่นแหล้ว
มันไม่มีเบอร์ดอก
ติ
เออ
โอ้
อาชีบ่มีเบอร์บ่
แม่น
บ่มีเบอร์ติ
บ่มี บ่มีเบอร์
บ่มีแล้วไอ ซี ยู
ติ
มีเตียงเดียว
มีเตียงเดียว
ของน้ำห้องน้ำ
I
ก็
I C U
เออ
ห้องน้ำก็ห้องเดียว
อืม
I C U ก็ ไอ ซี ศูนย์แล้ว
ไอซีศูนย์
<laughs>
แต่ว่างวดนี้ผมฝันครับ
โอ้
หลวงตาจ๋องทำกับ ใกล้เคียงกันอยู่
เอาเอา
อืม อันงวด
งวดนี้น่ะฝันมาจังได
เออวังฝันวังสองสามมือมันนี่แหละ
อืม
ครับฝันมาจังไดครับ
ฝันว่าเขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางโทรศัพท์
ส่งหยังมาให้ล่ะ
มาบอกว่าเบอร์ผมนั่นออก
อืม
มาเจ็ดงวดแปดงวดแล้ว
อืม
อืม
เหลือแต่ศูนย์หนึ่งว่าท่านได้ออก
นั่น
เอา
ผมไปเบิ่งเช้านี่มีหรือเลขศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อืม
เออในหมายเลขมันน่ะ
อืม นั่นผมก็ตีถือ ไอซีอยู่นะไอซีศูนย์
เอามาสิอ๋อเดี๋ยว
แต่ว่าหลวงหลวงพ่อเราคำนวณออกมาเราได้
โอ้เลขคำนวณ
สามศูนย์หนึ่ง
เลขคำนวณหลวงพ่อเนาะ
อืม
เออสามตัว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวที่เขาไปหาหลวงพ่ออีกอยู่
ครับ
อันอันนี้เพราะนี้รัดฝันนี่
ก็ที่เสียงคือกันละงวดนี่แต่
ฝันว่าเขาส่ง
ส่งเลขมาให้ส่งเอสส่งของมาให้
เขาว่าเบอร์ เบอร์ผมมันเบอร์โทรศัพท์ผมน่ะมันออกเจ็ดงวดแปดงวดแล้ว
อืม
อืม
เหลือแต่ศูนย์หนึ่งที่ยังไม่ทันออก แต่ผมไปเบิ่งมื้อเช้านี่ว่ามันมีอยู่เลขศูนย์หนึ่ง
อืม
อืม
มี
มีตัวใดเนี่ยครับจำพ่อจำได้บ่
สักว่าเด้อ
หน้าศูนย์หนึ่งมีตัวใดเนี่ย
เดี๋ยวผม
นอกนั้นออกเบิดแล้ว
เออ
ไปก็บ้างนะ
เนี่ยเบอร์ผม
สิขอเบิ่งเบอร์โทรแล้ว
แต่เบอร์โทรบ่
อ่า
หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าก็ออกแล้ว
ศูนย์เก้าสาม
เอาไปยังว่ามันเหลือแต่ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหกก็เคยออกแล้ว
หกแล้วสี่ศูนย์ เก้าสี่ห้าบ่เนี่ย
อืม
แม่นบ่
เก้าสี่ห้า
นี่บ่เลขไทย
เออ
เอาตัวนี้เตะเลือกตัวใด
ผมก็ยังว่าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
มันมีอยู่ด้วยล่ะศูนย์หนึ่ง
คือบ่มีศูนย์หนึ่ง
นี่บ่
อ๋อ
มีอยู่แต่บ่ได้อยู่ใกล้กัน
บ่อยู่แต่ว่ามัน
โอ้เหลือเลขเหลือเลขที่ยังบ่ออก
เออ
มันแบบไหน
มันซับกันอยู่นั่นนะ
เออมันสับกันอยู่
โอ้แต่แต่ในความฝันน่ะเขาบอกว่า
ยังศูนย์หนึ่ง
ยังศูนย์หนึ่ง
เออ
ก็เลยว่าศูนย์หนึ่ง
มีศูนย์หนึ่งกับเก้าสี่ห้านี่
ยังบ่ทันออก
ยังบ่ทันออก
แม่น
มันก็ต้องเขียนทั้งสองที่กษัตริย์เนาะ
มันเขียนทั้งสองนะมันบ่ หมายเลขโทรศัพท์มันบ่ที่ว่าเขาส่งมาให้น่ะ
เออหมายเลขหมู่หมู่หนึ่งออกหมดแล้ว
อืม
อืม
มันก็มีเลขหนึ่งก็ก็เลขสี่ศูนย์นี่นะ
อืม
เหลือ
นั่นนะ
เหลือศูนย์หนึ่ง
เอาเลยเขียนตามทงคมนั่น อันมันอัน
อันใดเนี่ย
ไอซียูผมเป็น
ไอซียูเองเลยนี่ เดี๋ยวเอาเขียนตัวเลขเลย
อ่าเขียนตัวเลขแล้วนั่น
ศูนย์หนึ่งติ
ศูนย์หนึ่งกับเก้าสี่ห้าเลขท้ายโทรศัพท์นั่น
อืม
แม่นบ่
เออ
เอาศูนย์หนึ่งกับเก้าสี่ห้านี่เนาะ
แม่น
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เอ๊ะมันบ่เคยออก
เขียนเก้าสี่ห้าก่อนอาจารย์ เขียนเก้าสี่ห้าลงไทยก่อน
เอา ศูนย์หนึ่ง
เออ
หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ก็ มันออกไปแล้วด้วยนะ
อ๋อให้เพิ่นไปกลับเอา
ราช
แล้วก็
ราชการที่สิบเนี่ยว่า
เลขใต้เบอร์โทรอีดีนี่
เก้าสี่ห้า
เก้า สี่ ห้าโอ้เอา
ไอซียูให้แน่
ไอซียูอันไหน
<laughs>
ตัวไหนไอซียู
กันหนึ่งสี่ศูนย์ไหม
เอา
มันก็ถือถือของเราอยู่ด้วยเหรอ
เอาหนึ่งสี่ศูนย์ก็มีนี่
นั่นน่ะ
ตีเอาในโทรศัพท์ก็มีติ
มีหนึ่งศูนย์
เออ
เอาเขียนหนึ่งสี่ศูนย์ก็สั่น
ก็มี
เออ <laughs>
เอาเอา เขียนไปได้นี่พี่น้องเพราะว่าบ่แน่เลยเพราะว่าพ่อใหญ่รัฐนี่เรา
เออ
เคยฝันแม่นเด้
อืม
เอา
น้องเสียนตัว
เขียน
นี่ละ
ปีใหม่
เอาขาห้องเขียนมันก็สิตัวบ่งามปานใดเนาะ
อืมเวลาว่าปีใหม่แล้วหาได้โศกอีก
อ่า
ถ้าได้โชคปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้ว
เอาให้เราโซเลย
ให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่รัฐถือให้แน่บัดนี่
อ่าโซให้นะให้รัฐนี่ละ
เอาบ่ตามนี้แล้วเนาะ ความฝันตายแล้วฟื้น
อืม ตายแล้วฟื้นนี
เออเอาลงต่ำๆนะครับ
่
ต่ำจักหน่อยนึงครับเออนี่แหละ
นั่นละ
เอาบาดนี่พี่น้อง
อย่าไปเปิดดูในเฟซเลยล่ะ
เอา
โดนโดน โดนโดนมาหาเทียนึงนี่
เอาคืนนี้นึงไหม
ปี อันนี้ปีใหม่
โอเค
อันนี้ปีใหม่เด้อพี่น้องนี่
ปีที่แล้วผมมา
บ่บ่ได้มาหรอกครับหลายงวดอยู่
บ่ได้ บ่ได้มาหาหลายงวดอยู่
มาก็บ่ค่อยเห็นพ่อใหญ่รัฐพ่อปานใด มื้อนี้โอกาสดีอยู่
ก็ดีแล้วนะมื้อนี้มาพอแล้วนี่
เออ ได้พ่อเราจังหวะดีอยู่ นี่
ใครแล้วเจ้าเนี่ย
อืมอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ
เออ
ศูนย์หนึ่งเก้าสี่ห้ากับหนึ่งสี่ศูนย์อ่ะพี่น้อง
ก็บ่หลายเด้อล่ะลงทุนบ่กี่บาท
บ่หลายตัวเนาะ
เออตัวละเศร้าคูณเศร้านี่ก็
อืม
บ่ขาดทุนดอก
เอา
ครับ
พ่อใหญ่รัฐมักตัวไหนที่สุด
ฮะ เก้าสี่ห้านี่ก็ ห้ามอยู่
งามอยู่
โอ้ยปล่อยจักเศร้าคูณเศร้าอยู่
โอ้
อืมนี่
เอา
สาวคุณสาวแล้วว่า
เศร้าคูณเศร้าเอาพอแล้วครับตัวเลขบ่หลายตัวพี่น้องเพิ่นแคปได้แล้วละ
เออ เราว่า ได้สาวคุณสาวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
มันบ่หลายตัวนะ
มันบ่หลายตัวได้สาวคุณสาวอยู่
อืม เศร้าคูณเศร้า
สองหาง
อืม
สองหางสามหาง
แต่ว่าศูนย์หนึ่งนี่ต้องเอาแท้
ศูนย์หนึ่งกับ
เพราะว่าในความฝันเขาบอกว่าจังซั่น
สี่ห้าห้าสี่ก็ ไปกลับเนี่ยก็
สี่ห้าห้าสี่ เอาแท้คือกัน
มันก็บ่
อืม
หลายบาทนะ
ครับ
ครับ
ลงทุนร้อยกว่าบาทก็สิบ่ได้อยู่บ่สักพันสองพัน
อ้าว งวดวันที่สิบเจ็ด
อืม
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เอาออกสิบเจ็ดนี่
ออกสิบเจ็ด
โอ้
ครับผม
แล้วบ่
ออกวันที่สิบเจ็ดครับ
บ่ได้ซื้อเลย
เพราะว่าวันสิบหกนี่วันครู
ปีที่ ปีที่แล้วนี่บ่ซื้อเลย
เขาบ่ออก
อันนี้ก็วันกู้ก็สิบหกนี่
อืม
หนึ่งหกก็มีได้รุ่นตัวนี้เบอร์โทรศัพท์นี่
เดี๋ยวหนึ่งหกก็มีแล้วในหัน
อืม
นี่ในเบอร์เลย
แต่มันเคยออกแล้วหกหนึ่ง
เออ
เอาตามนี้แหละเนาะ
เอา เอาตามนี้ละ
เอา
ศูนย์หนึ่งเก้าสี่ห้ากับหนึ่งสี่ศูนย์นะครับผม อ่ะขอบคุณพยาหลายครับ
เอาขอบคุณพ่อใหญ่รัฐ
คร
ผมขอบคุณคั
ครับที่ให้แนวทาง
บ
รับสวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ
โชคโชคมันมัน
ครับผม